อยากเป็นนักร้องแต่ไม่มีสังกัดหรือค่ายเพลงที่จะอยู่วันนี้ทำยังไง มาดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเป็นนักร้องเนี่ย พี่นัทจะแนะนำให้อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าคุณจะต้องเป็นนักร้องอิสระนั่นเอง การเป็นนักร้องอิสระหมายถึงว่าคุณจะต้องลงทุนเองทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนอง ค่าห้องอัดเสียง ค่าดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งให้กับคุณ ก็คือคุณจะต้องลงทุนเองทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของค่ามิวสิกวิดีโอตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆในเรื่องของการลงทุนทำเองในส่วนของ เพลงหนึ่งเพลงนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเนื้อร้องทำนอง นั่นก็คือจะอยู่ที่ราวๆ 5,000 ถึง 20,000 บาท ก็แล้วแต่ครูเพลงนะคะ ข้อที่ 2 นั่นก็คือการเรียบเรียงเสียงประสาน หรือการทำดนตรีนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 20,000 บาทเช่นกัน แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 20,000 ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ บอกว่าไม่เอาดนตรีสด นั่นก็อาจจะไม่ถึง 20,000 นะคะ ดนตรีสดคืออะไร ดนตรีสดก็คือการที่เราใส่ของจริงลงไปในเพลงเพลงนั้น เช่น กีตาร์ ไวโอลิน พิณ แซกโซโฟน โซปราโน แอคคอร์เดียน อะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่เอา เราจะเอาเป็นในคอมพิวเตอร์แทน ตรงนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็จะลดลงมานะคะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือในส่วนของห้องอัดเสียง ตรงนี้เนี่ย ในการทำเพลงเพลงหนึ่งก็คือ 2 คิวก็พอค่ะ 2 คิวก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท หรือบางห้องอัดใจดีก็อาจจะคิดแค่ 5,000 นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการ mix แล้วก็การ edit เสียง ตรงนี้ก็อยู่อีก 2,000 บาทนะคะ เขาก็จะทำการ mix edit เสียงร้องของเราเป็นที่เรียบร้อยเลย ข้อที่ 5 ก็คือเป็นค่าโปรดิวเซอร์หรือคุมร้อง ตรงนี้ก็จะอยู่ที่เพลงละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นเพลงเพลงหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 นั่นเองนะคะ ก็คือมีประมาณ 30,000 บาทเนี่ยคุณก็สามารถเป็นศิลปินนักร้องได้แล้วค่ะ สมัยนี้ไม่ยากนะคะ ส่วนในเรื่องของ การทำมิวสิกวิดีโอพี่นัทแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลืองค่าใช้จ่ายของคุณ คุณก็ทำแค่เพลงอย่างเดียวก่อนค่ะ พอทำเสร็จแล้วหลังจากที่เราได้เพลงแล้วนะคะ คุณก็เอาไป ลงทุกๆแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดง บ้านฟ้าลงให้หมดเลยค่ะ แล้วคุณก็ดูกระแสตอบรับว่าเพลงเพลงนั้นของคุณเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเพลงเพลงนั้นยังไม่โดน คุณก็อาจจะทำเพิ่มใหม่ก็ได้ หรือถ้าเกิดบังเอิญโชคดี เพลงนั้นเกิดติดมีกระแสแล้วก็โดนขึ้นมา คุณมีทุนคุณก็อาจจะทำมิวสิกวิดีโอเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่พี่นัทว่าถ้าเกิดว่าเพลงของคุณนั้นมีกระแสที่ดี รับรองเลยค่ะ ไม่ถึงคุณแล้วล่ะค่ะ อาจจะมีค่ายเพลงดีๆ มาหาคุณให้คุณเซ็นสัญญาเป็นนักร้องบริษัทก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นนักร้องไม่ยากอย่างที่คุณคิดค่ะ ขอแค่คุณมีความสามารถกล้าที่จะแสดงออก แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ แค่นี้โอกาสก็อยู่ในมือแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็พี่นัทคิดว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ